บายดีพี่น้อง
คือใส่หน่อยแค่หนักหนา
นี่เราขายบ่ขาดแล้วฝนตก
จะฮู้บ่เป็นหยังเราจังขายบ่เบิดมื้อนี้
ฝนตก
เราเฮ็ดใส่หน่อยโพด มันน้อยกว่าเก่าเจ้าก็เบิ่งว่า เราขายดีแล้วเราเฮ็ดน้อยลงกว่าเก่า
เมื่อเอาแล้ว ขายหยังกะแพง
สบายดีพี่น้องซื้ออั่วมาให้น้องยูกิ
สบายดีพี่น้องอิหยังกะแพงมาเอาเฮ็ดมื้อ
บ่ตีแล้ว โอ้ยจะแม่นอารมณ์ดีหลานป้าเอ้ยพ่อนอยู่เบิดมื้อเบิดเว้น กลางคืนก็พ่อนบ่ได้อยู่ได้นอนจะมาม่วนกระดักกระดอแท้ จ้าตะกี้บ่ได้พ่อนได้ดีนำบ้านนำเมืองเขาบ่
ว่าหน้าผมอ่ะ เพื่อนเพื่อนแล้ว
ไม่ใช่ยางมัน
มือบายผมผูกยางอันนั้นหน่อยนะไปเอาไปมัดไว้
หย่อง ไปมาลูก
สบายดีป้าลุงไหมลูก
สวัสดีป้าลุงกินข้าวนำลูกอีเด้อ
สบายดีปะลูกไหมอีร้อยกะสบาย สบายลูก
นั่น
เอามาหมา
สวัสดีพี่
น้องไก่
ทุกเดียว
น้องคือของกันเรื่อง
นี่บ่มีตัวสุกเลย
ขนาดมันโตกลงอ่ะ
มื้อนี้
เฮ้ย
ใช่
น่ะขาง
มื้อนี้เฮาสิมีปิกนิกย่างลูกชิ้นกินพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีๆ ป้ายุกิซื้อให้พี่น้องลูกชิ้น แดงถุงหนึ่งลูกชิ้นขาวถุงหนึ่ง
มาทุกเดียวมันก็คือจังคือ
เฮาสิปิกนิกย่างกินอยู่ตารางพี่น้องมื้อนี้
เอายุบขึ้นเลยเพื่อนเลยค่ะ
ก็คือ
บ่จะเอาไว้วิ่งนะมันบ่สุก
มันชุกเลยนะอีเขาทอด
มันบ่สุกมัน
มัน
เลย
บ่สุก
บ่สุกใจค้างให้มันเนี่ย
น้องไก่นะเอาไป
น่องไก่น่ะ
ข่อยก็ว่ามันสุกไวอยู่
มันสิชุกไปจังได้จะคืนอยู่ทางใน
เพราะเฮาทอดใส่แก๊สเฮาเปิดไฟแห้งโพด
มันใหม่ก่อนชุก
ไปกินลูกใช้มือสิถากินลูกชิ้น นั่งลง
ลูกชิ้นก็กินอีก็กินโลดยาข้าวก็กิน
ขอบคุณป้านะแม่ลูก
ขอบคุณเด้อป้าที่ซื้อลูกชิ้นให้ลูกอีกิน
เออ ลอย โอ้ยคืองามแต่เนาะเฮ็ดพีวีอยู่บาดนี้ กี่เอ้ย คือเป็นตาสั่งทะลุกี่ขาวกับน้องงัวแหละพี่น้อง เรือน้อยหนึ่ง หูกะซิ่งซิ่ง ใช้แค้นเงินก็ขาดแล้ว
แม่อีแม่ว่ามันเหี่ยบ่อีแม่
มันขาด
เอาไปเทิร์นไปเปลี่ยนเทิร์น
อีว่า
โอ้เทิร์นแพงเด้อ
เปลี่ยน เทิร์นเอา
ของบักอีน่ะเนาะฮักกะซื้อมาไปเทิร์นยังหา100 บาทฉันซื้อเสียนใหม่
เอาอย่าให้น้องเฮ็ด
อันนี้ก็คือกันแล้วนี่ก็
ถือบ่วงโลด
ยักเอามาหากดเนาะ
ยัน
มาให้เจ้ากินย่านเจ้าบ่อิ่ม
โอ้ ยังเต็มซ้ำอยู่
ปวดยังเต็มซามว่าซั่นพี่น้องปองปลาย
มันสิเอาผ้าอ้อมลง
หน้ามัน
หน้ามันก็โสดโลดมันจังแซ่บ
สดแต่น้ำมันนั่นแหละ
อันนี้เอาไปสู่พ่อกิน
มีแต่ไป
หน่อยอันนี้เนาะ
นั่นแหละยังว่าเราขายดีแล้วเราเห็นน้อยยังว่า
นางได้ก่อนนาง
เกลือมันก็แพง
เอา
ขอจะได้ก่อน
เอาละ
บ่ฮู้50ฮู้ต้องซื้อ50,000นะ22ขอ
ไม่เห็นเลย
โอ้ เป่าเป่าเอาไปให้
จ้างของเจ้าผู้
เห็นกันให้มันชูนโลดให้มันบายโลดมันสิรู้สึก มันก็สิยาบาย
เอา บาย
อืม
บ่มีไปกินดอก
สิไปนั่งตัก
อืม
นั่งเฮ็ดหยังบาดเนี่ย
นั่งซื่อๆนี่แหละ
สดใส่กระจกเขาใส่รถทำเออ
บ่มีแนวกินน่ะ
นั่งอย่าให้เจ้าป้อนให้ป้อนถูก
นั่นน่ะแหละ อืม
บ่กินดอกเห็นอาหารหลายๆมันเฮิง
จกเขาใส่สดใส่แล้วจกเขาใส่ โมมเห็ดข้ามสีใหญ่ๆเนี่ย
มาค่ะ
อันนี้กินคือบ่อยาก
อ้าวว่าเพิ่งเข้าไปทุกนี่เอาได้ลูก
มาพี่มาพี่หลามาพี่มากินน้ำพอพี่มา ไว้พอป้อนไว้ น้ำน้องงัวกินได้อยู่3มื้อ
<laughs> ตอนมันแบ่งกับเขาเบิดแล้วได้เหลือแต่น้ำเราก็สิสดแต่น้ำมันแหละ <laughs> กินน้ำยาวมันก็มีแห้งแล้วอะแล้วบอกเขาขายอยู่บักสองก็มาแพงนอกละ300,000แม่เอ้ย อยู่บ่อนอะไรเด้ออยู่บ่อนแม่หาซื้อน้ำมาเด้
โอ้ย
น่ะน่ะ
ลูกน้องงัวลูกว่าซั่นได้ยินราคาลูกก็ไปปักใหญ่แล้วลูกก็ <laughs> ลูกคนบ่ได้แอมแล้ว
มาพี่มาพอพี่
ลูกก็ลูกหั้นแล้ว
ไว้ มาพี่ลุกลุก
โอ้มันกินเบอร์หันสิกี่เอา
ลุกละ
พอมัน
อีกี่ใหญ่อันดิ
ลุกมาไว้ ไว้มาพอพี่
จะเฮ็ดอันนั้นไว้ให้ใหญ่ลูกไว้ให้เฒ่าไว้ให้เฒ่ากิน
บีใหายน้อยหนึ่งหันหน้ามันก็ไปเลยมันเย็นน่ะบ่
เออเออเออ
เนี่ย
ยิบให้น้องหน่อยหนึ่งค่ะลูก
มันไปเลย มันนอนแห้ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ให้พอมึงบีเป่าบีแล้วเป่าให้มันเย็นก่อนจะหายมัน
อีโพมือเล็กอีโพ
แต่มันแซ่บเลยนะพ่อ
อืม
จมราคามันแหละ
22ขอ
50,000
เออ
จะขอเราได้ครับพ่อ
สดที่น้ำมันกินแต่ตอนมันเองอ่ะ
ขอ 2,000 ปลาย
ซิกซึ่งตอนซิก ซึกซิ่งตอนพี่น้อง
อืม
พ่อกับลูก ญาติตอนน้องงัว ยายเงื้องและตะนางเบิ่งแต่ก่อนแม่ยายเงื้องแล้วก็มักได้น้องงัวเนี่ย
มาพี่ลุกมาพี่
แซ่บบ่
แกะ
แซ่บไปใส่ขาวละลายๆ ให้มันใหญ่ผมยาวล่ะฮะ ปั่นเขาแล้วอะไรพอพาไปตัด
กูอิ่มน้ำแล้วกูน่ะ
มันก็น่านายจนได้อิ่มกินแล้ว
มันแข็งบ่เขานี่หรือเขาบ่สุก
นี่จ้ะ
ฮะ
หรือเขาบ่สุกบ่
กูสิไปซุกได้กูบายเบิ่งจนมัน ขาเย็นจน แข็งตะปอกกูจังได้สวด
ฉันก็บ่รู้ดอกเด้อฉันค้างไว้แล้วฉันก็ไป คนสวยไปยายเด้อ
หมดบายเบิ่งมันแข็งตะปอดแล้วก็อันพริกอันนี้เด้อน่ะนอกไก่
แนมเบิ่งในอีแม่ดำดำดำเหี่ยวขยอดอยู่
ก็ห้องดำ
หากเบิ่งตัวจริงน่ะจะเบ่งขึ้นอยู่น้อยนึงค่ะใช่บ่
ในหูโทรศัพท์อ่ะในหูโทรศัพท์มาน่ะแห่ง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 เหี่ยวเลยหัดถ่ายเรียก นั่นนะ
มึงก็ถ่ายรูปแม่มึงไว้ยิ้มงามๆแหน่ในโทรศัพท์มึง
จะนิ่มใหญ่ มึงขอให้จะเดียวมาดู
อืม
ตะกี้อีแม่แห่งมีนางเนาะแม่เนาะ ตะกี้แห่งคนนี้แหละ นางจนย่างโตโจ อ๋ออีโพหาย
เราเป็นร่างอ่ะ
บ่หายได้เหลืออะไร
เป็นเช็ดได้สุด
เหลือออก เหลือออกทั้งตาเลย
มันเลยเห็นผู้นั้นหายผู้นี้หาย นวดแซ่ก็ใส่เบิดล่ะบอกเพิ่น อันนี้แต่คู่น่ะ หายไปเห็ด
โอ้คอยมาแล้ว
อืม
อิ่มละ
อิ่มก็ไปล้างมือลูก
ยัง
หายไปเห็ด
มึงมากูตักกันยังกะ
เปรี้ยวเลยแล้ว
เจ้าย่ามันบูดกัดใส่ถ้วยข้าวเมี่ยน
แล้วนี่ปากร้อน
บุอื่นสดอีก จะเอาจนเบิดบ่น้ำนะ
อืม
บ่ได้จงไม่ให้ม้าซ้ำ
ว่านี่ปากร้อนมันลูกมัน บ้ง
เออฝนตกถ้าผู้แห้ง
ลิงปากร้อน
พยาพามกินข้าวมันตาแซ่บนะพี่น้อง
แซ่บข้าวใหญ่ๆสดรวยรวย
อืม
กระเป๋าไว้กระเป๋า
พอดีสามกับปั้นอีกิ เป่ากูนี่อี มึงสิถามให้หยังของกูนี่กูพายอยู่
นี่บอกกระเป๋าบอกกระทุนนี่พ่อ
<laughs> บักขวงมึง
นั่นแหละนี่กระเป๋าบอกทุนนี่
กูบ่มีธงพายแต่กูก็พายไปหาอะไรอิหยังกัน
เก็บเมียนฮะ
ยามาจากฝากไว้กับโทรศัพท์
แม่
เก็บบัดนี้ เก็บจังหน่อยมันก็ลง
โล่งมันจะเก็บที่เก่า
ชูกะ
กระเป๋าหญ้าอีกิเอามาแต่กรุงเทพ
ภาษีหยังจังหน่อยชูกะกินลูกสิ
หาก็สิเอามาซักใส่
เก็บเมียนโลดจังหน่อยบักหม่ำบักหมี่มามันบุก
แม่จะไปอยากเมื่อยแล้ว
เมื่อไปใช่มันสิบ่เมื่อ
มันก็เมื่อกินลูกซี่แล้วมันก็เมื่อ น้ำเอื้อ
บ่เมื่อก็ไหลมันเมื่อยแหละ
อืม แต่มันเอาแก๊สส่งเสือมันเมื่อย
อีก
ย่านมันบ่มีเครื่องใส่เนาะ
มีอยู่เครื่องมันนะ
คุบใส่เบิดน่ะนั่งห้ำมีหยังกันล่ะ
นางนะเซบ่ได้มีนา
เออคุบใส่เบิดน่ะ
นางบ่ได้แม่นกระเทย
เก็บใส่เบิดเพิ่นน่ะทั้งก้นพอใจ พอใจมันก็จกไปเนาะแต่มันก็แห้งแล้วอย่าสิกินแซ่บ เอาเรื่องนี้
กูไก่โอกโอกอะอะ
อืม
เจ็บแม่บักอะไรมันนอนใต้พื้นดินอยู่นะ
เก็บเบิดดังห้องไปเนี่ย จักนอนบักจะหม่ำมาฮอด
บักจำมัน
อืม มึงผีก็นั่งอ่ะ อ่องไก่อ่องกิน
มันบ่ทันไหมมันบ่ทันสุกดอกไฟน้อยเดียวผู้อยู่เทิงผ้าผู้ มื้ออื่นพู้นแหละ
และจะ
รู้จักลูกศิษย์ลูกกูไพ่เก่าแล้ว
โอ้แล้วมันแห้ง
เออก็เอาอันเอาออกแล้วก็เอาอันนั้นใส่น่ะ
บอก
กินจนตัวเองลูกเลยอย่างไรบ่
พี่น้องพ้อกัน คลิปหน้าพี่น้อง